เนี่ย
จริงครับผม
ไม่จริงป่ะ
จริงครับ
จริงนะ
จริง
หุยหุยหุย
ไก่กรอบโคเรียนที่ทุกท่านรอยคอ
รอคอย เกาหลีมากสุดๆแอบ
โอ้ยไม่ไง
ครบทุกรสชาติจริงๆ
จบนี้ไปหาหมอ
จริง
เส้นเสียง
นอกเส้นเสียงเราหาหมอสมองด้วยตอนนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Uperture อีกครั้งนะครับ ตบมือคนเดียวก็ได้วะเดี๋ยวนี้แต่ว่าตบมือข้างเดียวมันคงไม่ดัง พูดทำไมไม่วันนี้นะครับผมมาในฐานะ KFC ด้อมไก่เก่าเบอร์1นะครับบอกเลยว่าเสียงตอบรับที่ผ่านมานะฮะคือดีมากๆดีเกินคาดจริงๆอยากจะขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่วันนี้ในฐานะแฟนคลับด้อมบอกเลยว่าแฟนคลับตัวจริงมากเพราะวันนี้นะฮะทาง KFC เขามี product ใหม่และผมเนี่ยแฟนคลับเนี่ยมันก็พลาดไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเราจะ สั่งมารีวิวให้ดูกันนะครับและผมก็กำลังจะกดสั่งผ่านแอปพลิเคชัน KFC Thailand นะครับนี่ มีการพิมพ์โน้ตให้คนส่งด้วยบอกว่าขอคนส่งหล่อๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ Product ใหม่ของ KFC นั้นจะเป็นอะไรนะครับ
สวัสดีครับ KFC ที่คุณภูมิพัฒน์สั่งมาส่งแล้วนะครับผมมีทั้งหมด 2 รายการครับ รายการแรกเป็น Korean Wings Lover ส่วนอีกรายการเป็นกิมจิ Chicken Pop ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ KFC เขามีบริการส่งถึงที่ไม่ต้องเดินไปไหนเลยนะครับผมคุณนี่หน้าคุ้นๆนะ
อุ้ย ใช่ป่ะครับจำผิดคนหรือเปล่าครับ
ผมว่าชัวร์ใช่ไหม
นี่โดนจับได้แล้วเหรอครับเนี่ย
อ๋อใช่น้อง บัฟ
ใช่ครับผมคือน้องบักว่าไม่ใช่ครับพี่ผมชื่อกัฟครับผม
ครับผมโอ้น้องกลัฟมา
อ๋อ
ขนาดนี้แล้วเอาวางก่อนแล้วกัน
หนักเหมือนกันนะครับ
เชิญนั่งก่อนเลยดีกว่านะครับผมหล่อขนาดนี้หล่อทะลุแมสทะลุหมวกมาเลยนะครับผม
ได้ครับพี่ โอ้โหยังจำผมได้เหรอครับเนี่ย
เอาแน่นอนน้องกราฟพี่จะจำน้องกราฟไม่ได้ได้ยังไงขนาดชื่อพี่ยังจำได้เลย
ก็ชื่อพี่พี่ก็ต้องจำได้ไง
อ่ะขนาดนี้แล้ว
ครับ
วันนี้นะครับผมเปิดตัวแขกรับเชิญของเรานะครับน้อง GulfKanawut ครับผ
สวัสดีคร
มั
บสวัสดีพี่อัพด้วยครับ
สวัสดีนะครับก็ชวนน้องกราฟมานั่งกินด้วยกันเลยดีกว่านะครับให้น้องกราฟไปเปลี่ยนชุดก่อนละกัน
โอ้โห
โห เปลี่ยนชุดเร็วมาก
ไวมากครับ
ไม่แล้วผมกระโดดมาทำไมอ่ะ
เอาตะกี้พี่ไปเป็นเพื่อนไปช่วยกันเปลี่ยนไปช่วยกันเปลี่ยนครับผม
อ๋อไปเอาแมสไปเอาแมสไปเอาแมสนะฮะเพื่อความปลอดภัยในช่วงนี้นะครับผมเอาจริงๆผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่น้องกราฟมาออกรายการช่องผม
ผมยินดีมากๆเหมือนกันครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับผม
ไม่จริงป่ะ
จริงครับ
จริงนะ
จริง หน้าผมคนโกหกแล้ว
พวกเรานะฮะสองคนนะครับในฐานะแฟนคลับของ KFC ด้อมไก่เกาเบอร์1อย่างนี้นะฮะจะพลาดเซตเมนูใหม่แบบนี้ได้ยังไงถูกไหมน้องกลัฟ
ถูกต้องครับพี่ครับ
เพราะว่า KFC เนี่ยเขาขายดีมากๆ จนต้องออกเซตเมนูใหม่ในวันนี้ และไม่รอช้านะครับ เรามาแนะนำกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เลยนะครับเซตแรกนะครับ Korean Wings Lover ราคา 169 บาทเท่านั้นนะครับ ประกอบไปด้วยไก่กรอบ Korean Wing 8 ชิ้นนะครับ และก็ยังมีกิมจิโคสลอ1ถ้วยนะฮะ และอันที่ 2 ครับผม อันนี้นะครับผมนี่คือกิมจิ Chicken Pop นะครับ บอกเลยว่าอันเนี้ยเจ๋งมาก ก่อนอื่นบอกราคาก่อนอันนี้นะครับ 7 ชิ้นมาในราคาเพียง 39 บาทเท่านั้น
ถูกมาก
จริงนะฮะคุ้มอิ่มอร่อย แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้มาแค่คุ้มอิ่มอร่อยนะ
มันเป็นยังไงครับ
พอเราปิดถุงปุ๊บนะ มันมาพร้อมกับความสนุก
สนุกยังไงครับเนี่ย
นี่เดี๋ยวนะ
อุ้ย
โหสนุกมาก
สนุกสนุกจริงครับ
เชื่อไหม
ไม่เชื่อครับต้องลองเองครับ
จริงเหรอ
มันจะสนุกยังไงวะ
หุยหุยหุย อ่ะผมไม่คัดละให้น้องเล่นไป ขาด ขาดเลย
อันนี้ขาดจริง
อันนี้สนุกไป แต่ว่าถ้าใครอยากสนุกแบบน้องกลัฟทำยังไงได้บ้างนะ
ครับสำหรับใครนะครับที่อยู่บ้านเบื่อๆนะครับและอยากสั่ง KFC ก็สามารถสั่งได้ทุกช่องทางเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครเนี่ยอยากได้แบบสะดวกสะดวกนะครับก็สามารถสั่ง Delivery ผ่านแอปพลิเคชัน KFC Thailand ได้เลยครับ
ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดอยากเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างนี้ เราขับออกไปรับเองก็ได้ เพราะเรามี drive thru นั่นเอง
ถูกต้องครับผม
ไม่รอช้าเดี๋ยวเราจะมากินให้ดูกันเลยดีกว่านะครับผมเราจะให้อันใหม่ไปนะครับ
ได้ครับ
นี่
ได้ครับผมกิมจิด้วย
เอาของคุณก่อน
ได้ครับนี่เราก็เทลงไปแบบนี้เลย
ความสนุกก็ได้คืบคลานเข้ามาแล้ว ยังไงครับน้องกลัฟ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
1 2 3ไป
เป็นหัว
ขาดอีกแล้ว
หายอีกแล้ว โอ้ยเรานี่นะ
ไม่เป็นไรแต่นี้พอได้อยู่พอได้
โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะกินไปด้วยนะฮะสำหรับของผมนะครับ สายชอบกินผัก เราก็ไม่พลาดหรอกกิมจิโคสลอนั่นเองนี่ แกะเลย สนุกอันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายต่อ นะครับนี่เหมือนกันครับผม เราก็จะแกะซองนะครับผมไปอย่างนี้เลย
เทหมดซองมาเลยนะครับ
นี่เรียบร้อยครับผม แล้วก็ง่ายๆครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับขอบคุณมากครับน้องกลัฟ
ได้ครับ
อยากลองเขย่าบ้างเลยอะ
ไม่ดีมั้งครับพี่ถ้าเป็นโคสลอย
หรือยังไงลองไหม
ผมว่าไว้โอ้ใจหาย นึกว่าจะต้องเช็ดกันแล้ว
อ่ะงั้นลองมาไม่รอช้ามากินกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
ไป
เดี๋ยวก่อนทุกคน
เฮ้ย
วันนี้เนี่ยเราจะไม่ให้คุณกินแบบธรรมดา
ทำไมอ่ะ
เพราะวันนี้ KFC เขามีเกมมาให้คุณแข่งกันรีวิวไก่ KFC ครับ
นี่ผมต้องแข่งกับน้องกลัฟเหรอ
ใช่แล้ว
ผมกินปกติ
แล้วผมจะชนะได้ยังไงอ่ะ
ก็ถ้า
น้องกลัฟเขามาสนุกขนาดนี้แล้วอ่ะ
ใครที่แพ้โดนลงโทษ
มีบทลงโทษด้วย
บทลงโทษก็คือ เป็นไก่ย่างถูกเผาจ้า
โอ้
มันง่ายไปปะ
เฮ้ยมันต้องเต้นแบบเต็มที่
เต็มที่
ได้
แบบความสนุกของน้องกัฟเมื่อกี้ โอเคนี่เหงื่อแตกร้อน รู้สึกมันจะต้องเต้นยังไงก็ไม่รู้เรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่าใครจะเริ่มก่อนเราตัดสินด้วยวิธีที่จริงจังมากๆป่ะ
วิธีลูกชายเหรอครับ
ลูกผู้ชายพร้อมยัง
ได้ครับผมมาครับ
ไปจับเอง
อ้าวเอ้ยผู้พันมาเองเลย
จับเองด้วย
และที่ได้ก็คือ รีวิวแบบเป็นทางการที่สุด